มาถึง ปอร์โต้แล้วครับมาถึงที่ปอร์โต้แล้วครับใช้เวลาการเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมประมาณ 14 องศาครับแดดเต็มเลยนะครับผมวันนี้ นะครับ ครับผมในเมื่อเราเดินทางมาถึงที่สนามบินปอร์โต้แล้วนะครับ ผมก็เลือกที่จะใช้ บัตรแบบว่าเรามาเที่ยว3 วันนะครับเราก็จะซื้อบัตรแบบนี้นะครับก็ไปที่ตรงออฟฟิศเลยนะครับออฟฟิศอยู่ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็คือว่าใช้ได้ 72 ชั่วโมงนะครับเริ่มจากเดี๋ยวถ้าเราซื้อปุ๊บเนี่ยผมจะต้องไปเริ่มใช้แล้วปุ๊บก็จะเริ่มนับวินาทีที่เราเริ่มแตะนะครับ 72 ชั่วโมงนะครับผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้คือสะดวกในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถบัส transport ด้วยนะครับผมต่างๆบางอย่างนะครับผมเนี่ยครับผมก็เราต้องมาติดต่อตรงนี้นะครับซื้อเอาไปใช้ภายใน3 วันนะครับผมครับผม นี่ก็เป็นรถไฟ metro นะครับเราขึ้นเมื่อกี้ขึ้นมาจากสนามบินเราก็จะมาเจอตรงนี้แล้วเราก็จะต้องขึ้น ไปลงในเมืองนะครับตอนนี้ผมจะไปในเมืองเข้าไปในเมืองเพื่อจะไป หาที่พักโรงแรมนะครับซึ่งบุ๊กไว้แล้วนะครับผม ไปทางนู้นนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นนั่งรถ metro เข้าเมืองนะครับผมจะเข้าไปยังที่พักนะครับผม ก็วันนี้อากาศสดใสมากๆเลยนะครับ อากาศดีมากๆเลย ครับผมจุดนี้พอขึ้นสถานีรถไฟมานะครับก็เนี่ย ก็จะมาเจอในเมืองตรงนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะครับประมาณ14 องศานะครับ อากาศเย็นสบายนะครับสบายๆเลยไม่หนาวนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปหาที่พักก่อนนะครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามมากๆเลยเมืองที่นี่ โอเคครับตอนนี้ผมเข้ามายังเช็คอินในโรงแรมที่พักแล้วนะครับชั้น501นะครับนี่คือชื่อโรงแรมเขานะครับ Hotel Vera Cruz อะไรสักอย่างนะครับผม ก็วันนี้พอดีมากับพี่แหลกนะครับก็เราก็ book แบบว่าเตียง double bedroom นะครับห้องผมว่าห้องเขาก็โอเคนะครับสะอาดสะอ้านมีตู้เสื้อผ้าอยู่มุมนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ก็มองเห็นวิวในตัวเมืองที่เดินมาผ่านมาเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บ้านเมืองเขาดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับดูเรียบง่ายเงียบๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับไปดูห้องน้ำกัน ดูนะครับแค่เข้ามานี่ก็ตรงนี้เป็นหินอ่อนแล้วเพื่อนๆตรงนี้เป็นหินอ่อนแล้วครับผมใส่รองเท้าเข้ามาเลยเนี่ยดูห้อง ไบรท์มากๆเลยครับไบรท์ก็คือสว่างสะอาดนะครับดูผ้าขนหนูห้อง อุ้ยใสสะอาดมากเลยครับนี่ก็เป็นน่าจะเป็น ฝักบัวนะครับอาบน้ำตรงนี้เลย นะครับเนี่ยมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับไดร์เป่าผม ตอนนี้ผมก็มาเดินในเมืองนะครับ ในเมืองของซานโต้นะครับผม นะ ก็จะเป็นแหล่งคล้ายเป็นถนนคนเดินนะครับ ตอนก็ไม่เชิงถนนคนเดินอ่ะเป็นถนนที่แบบว่าตอนยามเย็นเนี่ยคนเขาเดินกันนะฮะตรงโซนเนี้ย ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับผม ครับผมแล้วตรงบริเวณข้างหลังผมนี้นะครับเป็นสะพานที่มีประวัติว่าคนที่ก่อสร้างสะพานนี้นะครับ คือเป็นลูกศิษย์คนเดียวกับคนที่เขาสร้าง หอไอเฟลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับเพราะดูจากโครงสร้างแล้วก็สไตล์เดียวกันเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ ผมก็พาเพื่อนมาชมบรรยากาศตรงริมแม่น้ำ
ดูโร
ครับช่วงเวลาค่ำๆแบบนี้นะครับช่วงหัวค่ำก็จะมีผู้คนมานั่งดื่ม ชมวิวตรงบริเวณแถวนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับอากาศตอนนี้ก็กำลังเย็นสบายเลยนะครับ ผู้คนก็เยอะนะครับเนี่ย บรรยากาศได้เลยนะครับนี่ฮะ มีชีสผมสั่งชีสกับแฮมมานะครับแล้วก็มีไวน์ พนักงานเสิร์ฟบอกว่าไวน์ตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะครับแพงที่สุดในร้านก็เลยเอามาลองดูนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ขึ้นมาทานอาหารมื้อ breakfast นะครับมื้อเช้าของที่พักโรงแรมนะครับ นี่ก็จะมีพวกซีเรียลนะครับขนมปังเนยแล้วก็น้ำส้มนะครับผม นี่ก็เป็นซีเรียลนะครับ ก็เมื่อคืนก็นอนพักแบบว่าหลับเป็นตายเลยนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เรา เดินเที่ยวทั้งวันนะครับแล้วก่อนหน้านั้นคือคืนวันก่อนจะบินเราก็แทบไม่ได้นอนเลยนะครับเพราะเราทำงานเสร็จปุ๊บเราก็เข้าห้องแล้วก็เก็บของตอนนั้นเลยแล้วก็หลับเลยนะครับแทบไม่ได้หลับด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ต้องรีบตื่นแต่เช้าตอนตี 5นะครับแล้วก็มาขึ้นเครื่องนะครับ พอมาถึงที่เมืองปอร์โต้ปุ๊บเราก็เดินเที่ยวกันเลยนะครับก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผม ก็หมดแรงเลยนะครับหมดแรงเลย ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตทานมื้อเช้าก่อนนะครับ ครับผมก็ ทุกคนจะสังเกตนะครับบ้านเมืองนะครับหมู่บ้านของเขานะครับ จะมี ความเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือหลังคาของเขาจะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มแล้วก็ อยู่กันเป็นชุมชนนะครับอยู่กันเป็นชุมชน ซึ่งดูแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ ครับผมแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับสามารถมองเห็นแม่น้ำดูโรแล้วก็หมู่บ้านนะครับในเมืองของโปโต้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟยูโรนะครับ ที่ผมนั่งมาเมื่อวานในเมืองนั่นแหละครับ เข้าเมืองนั่นแหละครับ ตอนนี้มันจะอยู่บนสะพานนะครับ สะพานที่ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองปอร์โต้นะครับผม มีแม่น้ำนะครับ ดูโรนะครับเขาเรียกแม่น้ำดูโร แม่น้ำที่มี ความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองปอร์โต้นะครับผม ถือว่าจุดนี้จะเป็นจุดขายเลยนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวของเมืองปอร์โต้เลยนะครับ ตรงสะพานจุดนี้แล้วก็ตรงแม่น้ำยูโร ซึ่งสะพานตรงนี้นะครับ ก็เป็นสะพานที่ เป็น บุคคลที่เป็นลูกศิษย์เอกนะครับ เป็นศิษย์เอกของคนที่เขาไปสร้าง หอไอเฟลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์และก็ รูปทรงจะคล้ายกันกับ นี่ครับรถไฟยูโรนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้ว ประเทศ โปรตุเกส เมืองปอร์โต้นะครับ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับ อากาศร้อนเลยตอนนี้ผมเดินมาร้อนแล้วนะครับ อากาศน่าอยู่ที่10องศานี่แหละครับผม อาจจะมีเสียงลมนะครับ อาจจะมีเสียงลมนะครับดูที่สะพานอีกฟากหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะมีถนนนะครับ เป็นถนน แล้วฝั่งด้านขวามือฝั่งนี้จะเป็นหน้าผาซึ่ง เป็นหน้าผาซึ่งมันเป็นลักษณะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรตรงนั้นนะครับ โอ้สวยงามมากๆเลยนะครับจุดนี้ ตอนนี้มีเรือวิ่งผ่านอยู่พอดีเลยนะครับ ผมจะเดินครอสผ่านสะพานเลยนะครับ กลางสะพานเลยนะครับนี่ สวยงามมากๆเลยครับ จุดนั้นนะครับ คือตอนกลางคืนผมได้ไปนั่งตรงจุดนั้นนะที่มีตรงต้นไม้สีเขียวเลยนะครับ ตรงต้นไม้สีเขียวตรงจุดนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นร้านซุ้มอาหารร้านเครื่องดื่มที่นั่งกันเมื่อคืนนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยครับก็จะมีเรือคล้ายๆผมขอเรียกว่าเรือสำเภาเล็กๆแล้วกันนะครับ เป็นเรือโบราณเรือที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองปอร์โต้ นะครับฟากนู้นด้วยนะครับ ฟากนู้นด้วยนะครับ ก็เป็นเรือที่เขาเอาไว้ขนไวน์กันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเขามีถังไวน์อยู่บนเรือนะครับนะ นั่นคือถังไวน์นะครับ อยู่บนเรือ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นนับว่าเป็น จุดท่องเที่ยวที่ เป็นเอกลักษณ์ของเมืองปอร์โต้เลยนะครับ เนี่ย ผมจะพาเดินไปตรงข้างหน้าตรงโบสถ์ข้างหน้านู้นนะครับ นี่ฮะโอ้สวยงามมากเลยนะครับจุดนี้ บ้านเมืองเขาก็คล้ายๆเป็นลักษณะเนินเขานะครับเป็นเนินเขาแล้วก็คนก็อยู่อาศัยแบบก็แออัดเหมือนกันนะครับมีตอกซอกซอยนะครับเมื่อกี้ผมได้เดินตามหลืบตามซอกแล้วนะครับเป็นวิธี ผมจะพาเดินข้ามสะพานไปนะครับ ซึ่งจริงๆข้างล่างจุดข้างล่างนี้คือจะเป็นจุดสะพานที่ คือตอนนี้ผมอยู่ด้านบนนะครับถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะย้ายลงไปอยู่ข้างล่างครับตรงนั้นจะถ่ายมาจะเป็นสะพานโค้งนะครับ สวยงามนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมแดดจ้าพอสมควรนะครับก็อาจจะมีสายตาก็อาจจะต้องมีการ สู้แดดนิดนึงนะครับ โอ้สวยงามมากๆเลยครับพี่น้องเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นแม่น้ำ ดูโรนะครับผมเขาเรียกแม่น้ำดูโรนะครับเป็นแม่น้ำสายหลักมีไว้สำหรับการคมนาคมนะครับเมื่อในสมัยก่อนที่ นานมาแล้วนะครับผมและทุกวันนี้ก็ยัง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองปอร์โต้นะครับผม ครับผมตอนนี้ผมได้ขึ้นมาตรงเนินเขาเรียกว่าเนินน่าจะเป็นเนินโบสถ์นะครับเนี่ยที่มาเดินมาเมื่อกี้นะครับที่อยู่เห็นบนเนินสูงๆนี่นะครับ นี่แหละครับ ดูวิวนะครับ จุดที่สูงที่สุดแล้วครับผมจุดนี้ สวยงามมากๆเลยโอ้ ดูท้องฟ้าสิครับเพื่อนๆไม่มีเมฆเลยนะครับอากาศดีมากๆเลยครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ15องศานะครับวันนี้ ตอนนี้ผมร้อนแล้วครับเดินมาผมร้อนมากเลยนะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นจุดสวนสาธารณะนะครับผู้คนก็จะมานั่งชมวิวกันนะครับ นั่งชมวิวกัน จุดสวนสาธารณะนั่งชมวิว แล้วก็มีกระเช้านะครับนี่ฮะกระเช้าคนก็จะลงไปตรงจุดนั้นตรงถนนพอดีนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปอีกฟากหนึ่งฮะดูอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งของแม่น้ำนะครับ ก็จะมีผู้คนมาเที่ยวอยู่ตลอดเวลานะครับที่เมืองปอร์โต้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นสะพานไหมครับนี่ มีรถไฟยูโรกำลังวิ่งผ่านไปนะครับสวยงามมากๆเลย ครับผมจุดนี้ก็เป็นจุดที่อยู่ข้างบนสุดตรง น่าจะเป็นโบสถ์หรือพิพิธภัณฑ์อีกอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมซึ่งมันเป็นภาษา โปรตุเกสผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับผม ก็จุดนี้ก็มองเห็นวิวด้านหลังแล้วก็แม่น้ำ ดูโรนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้หันรอบทิศเลยนะครับ บ้านเมืองเขาก็อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นชุมชนที่อยู่ตามเนินเขานะครับ เนี่ยก็จะเป็นเนินหน้าผาแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสวนสาธารณะที่มีผู้คนมานั่งชมวิวกันเยอะเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ เนี่ยอากาศดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงจุดยอดเนินนี้นะครับ มองมาตรงสะพานนะครับมองมาสะพาน ต้องบอกว่าเป็นมุมที่โอ้โห มานั่งพักผ่อนชมวิวสวยงามมากๆเลยครับผมจุดนี้ ผมจะพาเพื่อนเดินนะเดินลัดเลาะไปตาม ตรงสวนสาธารณะนี่แหละครับผม ดูวิวกันนะครับ ที่ก่อนหน้านั้นเราขึ้นไปอยู่ตรงเนินนี้นะครับ มองลงมาดูวิวแม่น้ำ ครับตอนนี้ผมขึ้นเข้ามาอยู่ในกระเช้านะครับผมกระเช้าแล้วก็ เราก็จะลงไปด้านข้างล่างนะครับผมค่าขึ้นกระเช้าก็ประมาณคนละ6ยูโรนะครับผมก็โอเคครับผมไม่ได้แพงมากมายนะครับ6ยูโร ก็6เหรียญเองนะครับผม ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับ
Feels like love. Cupid made a shot Straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like